สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่นะครับหมู่ม่นนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับหรือว่าบ้านแถวๆนากว้างหมู่ม่นเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับก็พามาชมบ้านนะครับ ที่เคยพามารีวิวนะครับ ก่อนหน้านี้นะตอนนี้เขาลงสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแล้วก็หลังคาเสร็จแล้วสีเสร็จแล้วใส่เชิงชายใส่บัวแล้วนะครับ บัวก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยเสร็จสวยงามนะครับเดี๋ยวพามาชมบ้านด้านในนะครับ บ้านตัวนี้นะครับเป็นบ้านหนึ่งชั้นนะครับ ยกสูงสามขั้นนะครับ บันไดสามขั้นหนึ่งสองสามนะครับผมนะเดี๋ยวพามาชมว่ามีอะไรบ้างนะครับ บ้านนี้เดินเข้ามาก็จะพบกับระเบียงขนาดใหญ่เลยนะครับ ระเบียงใหญ่ยาวมากเนี่ยเชื่อมต่อกับห้องนอนครับตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นระเบียงที่ยาว เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะไปทีละจุดทีละจุดเดี๋ยวก็พาดูนะครับก่อนหน้านี้ก็รีวิวให้ดูแล้วแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ยังมองไม่ออกว่าเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็มองออกมองเป็นภาพนะครับว่าตรงไหนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับนี่ก็สีของเราทำการ skim coat ให้ด้วยนะครับฟรีๆครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับในการ skim coat นะครับอันนี้ฟรีก็มูลค่าหลายหมื่นอยู่นะครับ แล้วก็มีฝ้าหลุมให้นะครับสวยๆงามๆแบบนี้นะครับทางนี้คือบริเวณของห้องโถงนะครับ ห้องโถงใหญ่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ถือว่ามีขนาดกว้างมากนะพี่ฝั่งนี้นะ ถือว่ากว้างมากสำหรับห้องโถงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมทีละห้องนะครับ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยนะสามห้องนอนนะครับ ผมแล้วก็มีสองห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีบริเวณห้องครัวหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ลูกค้าต่อเติมเป็นครัวหลังบ้านอีกหนึ่งครัวนะครับผมเดี๋ยวไปชมทีละห้องกันนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งจะอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็เช่นเดิมครับประมาณนี้ครับขนาดมาตรฐานนะครับ ห้องนอน แล้วก็มีหน้าต่างขนาดใหญ่ที่ผมพูดบ่อยๆในคลิปครับ เราจะให้หน้าต่างขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีหน้าต่างยาวสองอันนะครับ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งจะอยู่บริเวณนี้นะ ส่วนใหญ่ในห้องเขาจะไม่ค่อยทำหลุมฝ้ากันนะครับ มันอาจจะเป็นแล้วแต่คนชอบไม่ชอบครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำนะครับหลุมฝ้าในห้องนะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องที่สองนะครับ อยู่ตรงข้ามกับห้องที่หนึ่งเลยนะครับ นี่ครับทำคาน skim coat ถ้าเอาหลังคาแบบที่เห็นด้านบนนะครับ ตัวนี้เราจะฟรีให้นะเป็นแผ่นลอนนะครับ รวมกับราคาตารางเมตรเลยนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเงินเป็นแผ่นเรียบนะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ ก็ประมาณเพิ่มอีก สามสี่ หมื่นครับประมาณนี้แล้วแต่หลังนะครับ หลังใหญ่ก็เพิ่มเยอะหลังเล็กก็เพิ่มน้อยครับ แล้วแต่ขนาดหลังนะครับ อันนี้คือบริเวณห้องที่สองนะครับ นี่เราฟรีให้หนึ่งอย่างแล้วหลังคานะครับ หลังคาที่เป็นแผ่นใหญ่นั้นอยู่ในตารางเมตร แล้วก็มี skim coat ให้แล้วก็จะมีตัวกันปลวกนะครับ ที่เราทำให้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำแต่ละห้องเราก็จะมีสุขภัณฑ์ให้นะครับ ครบ อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวจะอยู่ติดกับห้องโถงนะครับ ห้องครัวในบ้านนะครับ เป็นครัวฝรั่งนะครับบริเวณนี้เป็นครัวในนะครับ ลูกค้าก็ต่อเติมครัวหลังบ้านไปด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นครัวหลังบ้านอีกครัวหนึ่งนะครับ เป็นครัวไทยนะครับ ส่วนมากนะครับเขาก็จะต่อเติมหลังบ้านเป็นครัวซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าใช้งานจริงเนี่ยในในบ้านไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ผมว่ามันมีกลิ่นไง อันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะพี่ น่าจะเป็นห้องพระเนาะ บริเวณหลังบ้านมันก็เป็นห้องเก็บของเนี่ย ทำได้หลายอย่างครับทำไว้ทำเป็นห้องขนาดเล็ก สามารถทำเป็นหลายอย่างได้ นี่ลูกค้าก็ทำเพิ่มเติมได้ครับแล้วแต่เขาจะทำเป็นอะไรนะเป็นห้องเพิ่มเติมมานะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมส่วนที่ต่อเติมแล้วเอ้ยมีห้องนอนใหญ่ด้านในนะไปดูห้องนอนใหญ่กันก่อนดีกว่า ครับลูกค้าก็มาพอดีนะครับ นัดคุยกันนะ เดี๋ยวผมพาไปชม ห้องนอนขนาดใหญ่นะครับฝั่งนี้นะ นี่นะครับตรงนี้เป็นห้องนอนหลักของลูกค้าเองนะครับ ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ก็จะติดกับระเบียงนะครับด้านหน้าที่ผมพาดูเบื้องต้นนะครับตอนแรกนะจะมี ระเบียงยาวอย่างนี้มาถึงใต้ห้องนี้เลยนะครับ ชมวิวได้หน้าบ้านก็ทำเป็นสวนทำเป็นอะไรตรงนี้ต่อไปนะครับ ห้องนอนใหญ่ห้องน้ำที่สองครับจะอยู่ในห้องนอนนี้เอง ด้านในนะครับ นี่ครับเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับ ถือว่ากว้างมากนะห้องน้ำขนาดเท่าตัวบ้านเนี่ย ขนาดยาวเท่าแบบขนาดห้องไม่ใช่ตัวบ้านเลย เท่าขนาดห้องเลยนะครับ ใหญ่มาก ตรงน่าจะอยู่แค่นี้ห้องน้ำเนาะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวหรือว่าทำเป็นตู้ ทำ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าได้นะครับ เป็นห้องแต่งตัวได้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็ถือว่ากว้างนะห้องน้ำนี้ก็ เดี๋ยวทำการติดกระเบื้องนะครับเดี๋ยวช่างกระเบื้องจะเข้าครับอีกสักหน่อยนะ ฝ้าเสร็จแล้วต่อไปเป็นกระเบื้องสีรองพื้นตอนนี้เราลงไปก่อนนะทำการ skim coat ให้ครับ เดี๋ยวพาไปดูส่วนของหลังบ้านนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ บริเวณหลังบ้านนะครับก็จะมีการต่อเติมครัวนะครับออกมาส่วนหนึ่งนะครับ พามาชมนะ อ่าประมาณนี้ครับแล้วก็เทฟุตบาทเพิ่มนะครับ เราจะฟรีฟุตบาทให้อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าส่วนเพิ่มเติมนะครับนี่คือลูกค้าเทเพิ่มนะครับสามารถเทได้เทเพิ่มได้ตามจำนวนจริงนะ ตามราคาจริงนะครับนะครับจะเพิ่มกี่เมตรสิบเมตรยี่สิบเมตรร้อยเมตรอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ความสะดวกสบายนะครับพี่ ลองยืนไกลสายอย่างเงี้ยฮะไกลๆเราจะเห็นมองภาพเห็นอันนี้คือครัวหลังบ้านนะครับ ลูกค้าทำการแบบก่อนะทำครัวแบบเต็มระบบก็คือมีการก่อขึ้นมาแล้วก็มีหลังคาให้แบบครบนะครับ บางที่เขาก็จะทำแค่ครึ่งหนึ่งครับเนี่ยบางที่ก็จะก่อแค่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ข้างบนเป็นระแนง หรือว่าแบบนี้ก็ได้หรือว่าไม่ต้องก่อก็ได้ทำแค่หลังคาเฉยก็ได้นะครับแล้วแต่ งบประมาณและความชอบของเรานะครับทางนี้นะอันนี้ก็เป็นครัวขนาดใหญ่นิดนึงถือว่าใหญ่เลยแหละไม่นิดเลยถ้าเป็นครัวนะครับ ครับเราก็จะมีท่อระบบท่ออะไรวางไว้เรียบร้อยไว้วางซิงค์ครับล้างจานล้างจานครับ ก็จะต่อก่อเป็นเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่างกระเบื้องจะเป็นหน้าที่ของช่างกระเบื้องครับที่มาทำการก่อนะครับ บริเวณบ้านก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ อ่า นี่ครับ พาเดินชมรอบบ้านนะครับ อันนี้น่าจะสองเมตรเนาะปกติเราให้เมตรหนึ่งนะครับลูกค้าต่อเพิ่มก็เพิ่มได้ครับแล้วแต่คนจะชอบแบบไหนนะนี่ครับของฟุตบาทนะครับ นี่บริเวณที่ผมว่าครับที่ผมฟรีท่อปลวกให้นะครับ ก่อนที่จะวางแผ่นพื้นหรือว่าวางอะไรครับนี่ครับช่างก็จะทำการต่อท่อปลวกไว้นี้นะครับ อ่าท่อปลวกนี้เราจะเปิดฝาออกมานะครับ เราก็จะมีการต่ออัด อัดแรงอัดนะครับ เป็น เป็นแรงอัดอัดปลวกเข้าไปนะครับ อัดน้ำยาฉีดปลวกเข้าไป มันก็จะไปกระจายตามท่อ เราจะมีหัวฉีดใส่ด้านในแบบอ้อมบ้านไปตามคานต่างๆนะครับ ก็คือป้องกันปลวกมากินบ้านนะครับ ในอนาคตนะครับ เราอยากเติมปีละครั้งก็ได้ครับสองปีสามปีครั้งหนึ่งก็ได้ครับ น้ำยานะครับ ปลวกก็จะไม่เข้ามารบกวนใจบ้านเรานะ นี่ครับขั้นตอนต่อไปก็เนี่ยครับเดี๋ยวช่างกระเบื้องเข้าแล้วครับ เดี๋ยวฝ้าเดี๋ยวระแนงก็จะมาต่อใส่ระแนงเพิ่มตรงนี้ ช่างฝ้าเออช่างกระเบื้องเข้าแล้วก็ ช่าง ติดไฟฟ้าก็จะเข้ามาเดินสายไฟเพิ่มเติมที่เราปาดบล็อกไว้ มีเดินสายไฟเดินไปแล้วเออเดินสายไฟไปแล้วต่อไปปูกระเบื้องแล้วก็ลงสีเพิ่มเติมก็ใกล้เสร็จแล้วครับหลังนี้ อีกไม่นานนะครับ ก็ยังไงนะครับพาชมเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับมีอัปเดตอะไรเช่นกระเบื้องเสร็จแล้วหรือว่าอะไรเดี๋ยวก็จะพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้าไงวันนี้ขอฝากนะครับเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีไว้หน่อยนะครับแล้วก็ YouTube ของเราเองนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับสนใจนะครับสร้างบ้านหรือว่าอยากพูดคุยกับเฮียเฟิร์สนะครับ สามารถโทรเข้าไปได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่นะครับ ห้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปดนะครับผมโทรติดต่อเฮียเฟิร์สถามเรื่องออกแบบบ้านหรือว่าการสร้างบ้านต่างๆได้นะครับถ้าไงวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ